Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And as you fade away.
สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลกเล่มที่ สิบสี่ ตอนที่ สามสิบสาม เลวีอาธานปะทะ Ancient Dragon เฮ้ยมันจะตกไปถึงเมื่อไหร่กันล่ะเนี่ยมุโคดากล่าวออกมาเช่นนั้นพร้อมกับท้องฟ้าที่ร้องคำรามออกมาจากนั้นก็มีฝนตกหนักลงมาพร้อมกับคลื่นที่โหมกระหน่ำกลุ่มของมุโคดะอยู่ท่ามกลางทะเลที่มีพายุฝนฟ้าคะนองรุนแรงและยิ่งพวกเขาเข้าใกล้เกาะสุดท้ายมากเท่าไหร่สภาพอากาศก็ยิ่งแย่ลงเรื่อยๆนี่คือความรุนแรงของศึกสุดท้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นสินะเฟลผู้เฒ่ากรและโดราจังที่กำลังขี่ผู้เฒ่ากรอยู่ตอนนี้ดูโอเคกันมากส่วนซุยก็กำลังสนุกอยู่กับการโต้คลื่นยักษ์ต่างจากมุโคดาและปาร์ตี้อาร์คที่ต้องพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะหาที่เกาะซุยเอาไว้และพยายามไม่ให้ตนเองตกลงไปในทะเลใกล้จะถึงแล้วสินะเราใกล้จะเจอมันแล้วเฟลกล่าวเช่นนั้นผู้เฒ่ากรเองก็บอกว่าใช่แล้วละทั้งสองเฒ่าพากันพูดออกมาเช่นนั้นด้วยความตื่นเต้นมุโคดาจึงบอกกับพวกเขาไปว่าใกล้จะถึงอะไรกันล่ะพวกเราจะตายก่อนที่จะไปถึงเกาะสิไม่ว่ามุโคดาพูดเช่นนั้นพร้อมกับคิดว่าหากตกทะเลไปท่ามกลางพายุแบบนี้คงไม่มีทางรอดแน่ๆอะไรก็ได้ช่วยทำอะไรสักอย่างกับมันทีเถอะมุโคดะพูดแบบนั้นเฟลจึงบอกว่ามนุษย์นั้นอ่อนแอเกินไปข้าคิดว่าพวกเจ้าจะสนุกกับบรรยากาศแบบนี้ซะอีกเฟลมองมาที่มุโคดะและปาร์ตี้อาร์ก่อนจะพูดแบบนั้นด้วยสีหน้าไม่ค่อยสบอารมณ์มุโคดะจึงถามกลับไปว่านายหมายความว่ายังไงกันที่บอกว่าจะสนุกกับบรรยากาศแบบนี้นะมุโคดะกล่าวถามออกไปด้วยความโกรธเช่นนั้นเฟลจึงตอบว่าก็อย่างที่พูดไปนั่นแหละแค่ไม่มีบาเรียก็ทำอะไรกันไม่ได้แล้วเฟลบอกเช่นนั้นตอนนั้นเองที่ผู้เฒ่ากรบอกว่าใจเย็นๆก่อนเฟลมนุษย์น่ะเปราะบางข้าคิดว่าเราควรจะปกป้องพวกเขาโดยเฉพาะนายท่านผู้เฒ่ากรบอกออกมาเช่นนั้นและตบไหล่เฟลไปด้วยผู้เฒ่ากรยังบอกอีกว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนายท่านต้องปลอดภัยไว้ก่อนเป็นอันดับแรกข้าต้องการให้เขาอยู่เพื่อทำเนื้อแสนอร่อยให้กินต่อไปเฟลเองก็ตอบว่าให้ตายเถอะนั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดจากนั้นผู้เฒ่าก่อนก็พูดว่านานแล้วนะที่ข้าไม่ได้กินเนื้อแสนอร่อยเฟลเองก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอผู้เฒ่ากรกล่าวถามเช่นนั้นแต่มุโคดะกลับคิดว่า หาว่าเฮ็ดให้กินยุสุมือผู้เฒ่าก่อนบอกอีกว่าทั้งหมดนี้ก็เพราะเนื้อแสนอร่อยข้าอยากจะกินอาหารที่อร่อยที่สุดเฟลจึงพูดขึ้นมาว่าก็ได้แม้ว่าข้าจะโกรธแต่ข้าจะสร้างบาเลียให้ก็แล้วกันก่อนจิเจ้าเองก็ต้องร่วมมือกับข้าด้วยผู้เฒ่าก่อนจึงตอบเฟลไปว่าได้หากเป็นบาเลียของข้ากับเฟลไม่ว่าพายุจะรุนแรงแค่ไหนก็ไม่มีทางผ่านมันไปได้แน่นอนผู้เฒ่ากรตอบรับเฟลเช่นนั้นด้วยเหตุนี้เฟลและผู้เฒ่ากรจึงได้สร้างบาเลียขึ้นมาปกป้องทุกคนเอาไว้เมื่ออยู่บนซุยร่างยักษ์ที่ลอยอยู่ในทะเลที่โหมกระหน่ำพวกมุโคดะก็ไม่สามารถรับมือกับพายุพวกนี้ได้เลยแต่พอมีบาเลียแล้วนอกจากแรงสั่นสะเทือนบาเลียก็ช่วยป้องกันพายุฝนลมแรงได้ทั้งหมดต้องขอบคุณเฟลและผู้เฒ่าก่อนจริงๆในที่สุดปาร์ตี้อากับมุโคดะก็ได้พักหายใจหายคอจากพายุที่โหมกระหน่ำกันสักทีเออแบบนี้ช่วยได้เยอะเลยมุโคดะกล่าวเช่นนั้นตามมาด้วยเกาดิโนที่พูดว่าไม่รู้สึกถึงความมีชีวิตชีวาแบบนี้มาก่อนเลยกิเดียนก็บอกว่าฉันกำลังจะตายตามมาด้วยซีกวาวที่พูดว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่ข้าได้เจอกับพายุหนักขนาดนี้เฟโอโดล่าก็บอกว่ามองเห็นหน้าสามีคนแรกที่เสียชีวิตไปเลยละแต่ถึงอย่างนั้นพวกมุโคดะก็หาได้พักผ่อนแบบจริงจังไม่เฮ้ยมันมาแล้วอืมใหญ่มากเลยนะในที่สุดดูเหมือนจะถึงเวลาสู้แล้วสินะ เมื่อได้ยินเสียงของสีสหายจอมตะกะเช่นนั้นทุกคนก็เงยหน้าขึ้นมองมุโคดะถึงกับพูดไม่ออกได้แต่เงยหน้ามองแบบตาค้างเขาต้องตกตะลึงกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าบอสของดันเจียนนี้ปรากฏตัวต่อหน้าของพวกเขาร่างเรียวยาวของมันกำลังเลื้อยรอบเกาะสุดท้ายราวกับว่ามันกำลังปกป้องเกาะแห่งนั้นอยู่และส่วนหัวของมันก็ชูขึ้นสูงแผ่แม่เบี้ยจ้องมองพวกมุโคดะตาเป็นมันมันคือเลวีอาธานเขาว่ากันว่าเป็นจักรพรรดิแห่งท้องทะเลด้วยสิโดลาซุยพวกเจ้าอย่ายุ่งพวกเจ้ายังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันว้าแบบนี้หงุดหงิดเป็นบ้าเลย เฮ้ซุยก็อยากจะสู้เหมือนกันนะ ซุยอย่าเอาแต่ใจสิเจ้านั่นมันแข็งแกร่งแม้แต่เจ้ากับข้าก็เอาชนะมันไม่ได้สำคัญคือเราต้องรู้จักประมาณความแข็งแกร่งของตนเองด้วยบู งอนโดลาจังแล้วในขณะที่พวกเฟลพากันคุยกันเช่นนั้นมุโคดะก็คิดว่าไม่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 ซุยจังซุยจังไม่ควรคิดที่จะพยายามต่อสู้กับเจ้าสิ่งนั้นนะแต่ นั่นมันอะไรกันเนี่ย ขนาดตัวของมันต้องผิดปกติแน่ๆ ตัวเกาะที่มันเลื้อยรอบอยู่นั้น ก็ไม่ใช่เกาะเล็กๆ แต่เจ้านั่นมันยังตัวใหญ่กว่าเกาะที่อยู่ตรงหน้าเสียอีก โดลาจังกล่าวออกมาด้วยความหงุดหงิดว่า ถึงข้าจะโกรธแต่ข้าก็ยังเอาชนะเจ้านั่นไม่ได้ ส่วนเฟลและผู้เฒ่าก่อนนั้นทำไมพวกนายถึงยิ้มออกมาด้วยสายตาแบบนั้นกันล่ะ ใครๆที่เห็นก็ต้องบอกว่าแปลกทั้งนั้น ตอนที่มุโคดะกำลังคิดเช่นนั้น เฟลก็พูดออกมาว่า ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยไหม ซุยเข้าไปใกล้เจ้านั่นมากขึ้นกว่านี้อีก ซุยก็ตอบว่าได้เลยลุงเฟล พอซุยตอบเช่นนั้น มุโคดะก็ได้สติกลับมาอีกครั้ง ซุยหยุดนะ ไม่ได้เด็ดขาด มุโคดาตะโกนขึ้น เฟลจึงถามว่าหมายความว่ายังไง เจ้าไม่คิดจะจัดการกับมันงั้นเหรอ ข้าก็สร้าง barrier ให้กับเจ้าและคนอื่นๆแล้ว แถมยังมี barrier ของกอนจิด้วย พวกเจ้าไม่เป็นอะไรหรอกนะ เฟลบอกกับมุโคดะเช่นนั้น มุโคดะจึงกล่าวว่ามันอาจจะป้องกันการโจมตีได้ แต่ความเสียหายทางจิตใจนั้นมันมากเกินไป ฉันรับไม่ได้ ถ้าหากฉันเข้าไปใกล้สิ่งที่เป็นแบบนั้น หัวใจของฉันคงจะหยุดเต้นแน่ๆ ฉันหมายความว่าฉันสามารถกลัวจนช็อกตายได้เลยแหละ มุโคดะพูดแบบนั้น หัวใจของมุโคดะกำลังเต้นแรง แม้กระทั่งตอนนี้ หากเข้าไปใกล้มากกว่านี้ หัวใจของมุโคดะคงจะหยุดเต้นแน่ๆ ผู้เฒ่าก่อนบอกว่า อย่าพูดเรื่องขี้ขลาดแบบนั้นได้ไหม นายท่าน มุโคดะก็บอกว่าไม่ได้ขี้ขลาด นี่ไม่ใช่แค่ฉันคนเดียว แม้แต่ปาร์ตี้อาร์คทุกคนก็ ใช่ไหมคุณก็เฮ้ย คุณเกาดิโน มุโคดะที่กำลังพูดคุยกับพวกเฟลเช่นนั้น พอหันกลับไปหาปาร์ตี้อาร์คก็เห็นสภาพของทุกคน ไม่สู้ดีนัก ปาร์ตี้อาร์คทุกคนดูตกตะลึง ใบหน้าของพวกเขาขาวราวกับกระดาษ มุโคดะไม่รู้สึกถึงชีพจรของทุกคนเลย คุณเกาดิโน คุณกีเดียน คุณสีกวาว คุณเฟโอโดล่า เป็นยังไงบ้างครับ มุโคดะคานเข้าไปใกล้สมาชิกปาร์ตี้อาร์คอย่างสิ้นหวัง และจับพวกเขาเขย่าไหล่ก่อนจะเรียกชื่อพวกเขาให้ตื่นขึ้นมามีสติ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีใครตอบสนองมุโคดะเลยสักคน มุโคดะหน้าซีดเผือกเพราะคิดว่าพวกเขาอาจจะตายไปแล้ว แต่พอเอามือไปอังที่จมูกใกล้ๆดู ก็พบว่า โอ้ย ยังหายใจอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปลอดภัยดีสินะ มุโคดะพึมพำกับตัวเองเช่นนั้น สมาชิกปาร์ตี้อาร์คทุกคนยังหายใจอยู่ดี แต่ใบหน้าของพวกเขานั้นขาวซีด และไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย ตะลึงจนเป็นลมไปแล้วงั้นเหรอเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าน่าเสียดาย แค่เห็นเลวีอาธาน เจ้าพวกนี้ก็เป็นลมเลยสินะ เฟลและผู้เฒ่าก่อนบอกแบบนั้น มุโคดะจึงพูดว่า อย่าพูดแบบนั้นนะพวกนาย ขนาดฉันยังอยากจะสลบไปด้วยเลย และตอนนั้นเองที่ผู้เฒ่าก่อนบอกว่า นายท่าน เฟลขอโทษที่ข้าต้องพูดแบบนี้ แต่ เจ้านั่นมันไม่รอแล้ว ตอนที่ผู้เฒ่ากรบอกแบบนั้น ปากของเลวีอาธานก็เกิดแสงประกายสีขาวขึ้น เฟลบอกว่าให้ตายเถอะ มันเป็นเพราะเจ้าเลยที่ทำตัวน่ารำคาญแบบนี้ มุโคดาจึงคิดในใจว่าอย่ามาโทษตูนะเฟย ตอนนั้นเองที่ผู้เฒ่ากรบอกว่าดูเหมือนว่าจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องออกไปสู้แล้ว ในฐานะมังกรข้าจะต้องแสดงให้มันได้เห็น ว่าใครคือมังกรที่แข็งแกร่งที่สุด ขณะที่ผู้เฒ่ากรพูดเช่นนั้น เขาก็บินออกไป เฮ้ยกอนจิเจ้าอย่าขี้โกงนะ เฟลตะโกนตามไปเช่นนั้น ผู้เฒ่ากรจึงตอบกลับทางโทรจิตว่านั่นเพราะเจ้ากำลังทะเลาะกับนายท่านไม่เสร็จอยู่นะสิ อีกอย่างข้าต้องแสดงด้านดีๆของข้าให้กับนายท่านได้เห็นด้วย และข้าน่ะเป็นน้องใหม่ ดังนั้นเวทีนี้ให้ข้าจัดการเถอะนะเฟล ผู้เฒ่ากรพูดออกมาเช่นนั้น พอผู้เฒ่ากรพูดออกมาเช่นนั้น เฟลก็ตอบว่า งั้นก็ได้ เจ้าเป็นหนี้ข้าหนึ่งครั้งแล้วนะ อย่าลืมชดใช้ด้วยล่ะ หลังจากนั้นผู้เฒ่ากรก็บินสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าท่ามกลางพายุ ก่อนที่เขาจะเผยให้เห็นรูปร่างที่แท้จริงของ Ancient Dragon บนท้องฟ้า มังกรดำขนาดมหึมาปรากฏตัวออกมา ขนาดตัวของผู้เฒ่ากรนั้นใหญ่พอๆกับเลวีอาธาน มีชั่วแวบหนึ่งที่มุโคดะนึกว่าตนเองหลุดเข้ามาในหนังสัตว์ประหลาดยักษ์ที่มีพวกไคจูต่อสู้กัน และก่อนที่เลวีอาธานจะปล่อยแสงออกมาจากปากได้สำเร็จ ผู้เฒ่ากรก็ส่งหมัดอัปเปอร์คัตให้เลวีอาธานที่กำลังจะโจมตีด้วยลมหายใจมังกร ปากของเลวีอาธานซึ่งกำลังจะเปิดออกเพื่อปล่อยลมหายใจก็ปิดลงทันที พร้อมกับเสียงเคี่ยวปะทะกันดังกับจากนั้นเลวีอาธานก็หงายหลังล้มตึงลงจนร่างใหญ่โตของมันกระแทกผิวทะเล ส่งผลให้มีคลื่นลูกใหญ่ซัดเข้ามาหาพวกมุโคดะอย่างรุนแรง มุโคดะพยายามเกาะตัวซุยเพื่อไม่ให้ตัวเองหล่นลงไป ตอนนั้นเองที่เฟลบอกว่ามีบาเรียของข้าและกอนจิอยู่ พวกเจ้าไม่ตกลงไปในทะเลหรอก เฟลพูดโดยไม่ละสายตาจากการต่อสู้ระหว่างเลวีอาธานกับผู้เฒ่ากรเช่นนั้น เจ๋งไปเลยกอนจิ โดราจังตะโกนขึ้น ตามมาด้วยซุยที่บอกว่าผู้เฒ่ากรผู้เฒ่ากรแข็งแกร่งมากเลยละ โดราจังและซุยที่อยู่ในโหมดต่อสู้กำลังเชียร์ผู้เฒ่ากรสู้กับเลวีอาธานเช่นนั้น ฉากที่เหมือนกับหนังของสัตว์ประหลาดยักษ์ที่กำลังต่อสู้นั้น ปรากฏต่อหน้ามุโคดะและมุโคดะก็รู้สึกวิตกกังวล โดยที่เขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อดี เลวีอาธานกลับมายืนขึ้นทันทีและเริ่มปล่อยเสียงคำรามอย่างโกรธเกรี้ยวออกมาอีกครั้ง ผู้เฒ่ากรจึงพูดว่า อืม เจ้าอาจจะเป็นจักรพรรดิแห่งท้องทะเล แต่ข้าคือราชาแห่งโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นพื้นดิน ท้องทะเล หรือท้องฟ้า ข้าก็คือราชา เมื่อพูดเช่นนั้นเสร็จ ผู้เฒ่าก่อนก็คว้าหัวของเลวีอาธาน พร้อมกับร่างที่เลียวยาวของมัน ด้วยกรงเล็บอันแหลมคมของเขา ก่อนจะกัดเข้าไปที่ลำคอของเลวีอาธาน จากนั้นผู้เฒ่าก่อนก็กัดเนื้อ และฉีกเนื้อคอของเลวีอาธานอย่างสุดกำลัง เสียงกรีดร้อง แห่งความโกรธเกรี้ยว กลายเป็นเสียงแห่งความเจ็บปวดและโศกเศร้า เลวีอาธานมีเลือดไหลออกมาเป็นสีน้ำเงินจำนวนมาก ศีรษะของมันเหลือเนื้อเพียงน้อยนิดที่เชื่อมต่อระหว่างลำตัวกับหัว ตอนนั้นเองที่ผู้เฒ่ากรบอกว่าเนื้อก็อร่อย แต่ถ้าเนื้อปรุงสุกคงจะดีกว่าเนื้อดิบ ผู้เฒ่ากรบ่นเช่นนั้น ขณะที่ส่งเสียงเขียวอย่างไม่ใส่ใจออกมา พร้อมกันนั้นก็มีกลิ่นเลือด อันรุนแรงตลบอบอวนไปทั่วบรรยากาศ อืม ข้าเองก็สามารถชนะได้เช่นกัน ราชาแห่งโลกอะไรกันล่ะ ข้าน่ะแข็งแกร่งมากกว่าซะอีก เฟลพูดเช่นนั้นโดราจังจึงบอกว่า เย่เป็นไปตามคาดเลยก่อนจิ ผู้เฒ่าก่อนเก่งมากเลยนะ ในขณะที่เฟล โดราจัง และซุยกำลังแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันเช่นนั้น มุโคดะก็พยายามหนีออกจากความเป็นจริง <laughs> นี่ต้องเป็นความฝันแน่นอน มันต้องเป็นความฝันแน่ๆ มุโคดะพึมพำกับตัวเองเช่นนั้น สิ่งที่ไม่สำคัญในตอนนี้กำลังสะท้อนเข้ามาภายในใจของมุโคดะเช่นว่าแม้เลือดของตนเองจะไม่ใช่สีฟ้า แต่กลิ่นเลือดสีฟ้าและสีแดงของเรานั้น มันก็เป็นกลิ่นเดียวกัน หรือไม่ก็มุโคดะรู้สึกอิจฉาปาร์ตี้อาร์คที่ได้เป็นลมไปก่อนที่จะได้เห็นการต่อสู้อันเจ็บปวด หรือบอสตัวสุดท้ายคือเลวีอาธาน ท้ายที่สุดแล้วมันก็คือบอสตัวสุดท้ายของดันเจียนแห่งนี้ และเราจะได้ออกจากดันเจียนแห่งนี้สักทีแล้วก็จบตอนที่ สามสิบสาม ของการสรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ สิบสี่ หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำ หรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย